เดี๋ยวเรามาเริ่มเนื้อหากันวิเคราะห์กันหน่อยนะ <laughs> ผมจะจนผมลืมไปแล้ว เพราะว่าเราคุยกันเรื่องอื่นไปเยอะเลยนะครับอ่ะสวัสดีพี่ๆทั้ง สองร้อยสี่สิบห้า ท่านด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยเนื้อเรื่องกันหน่อยเนาะคือหัวข้อ topic คือวิเคราะห์ราคาบิตคอยน์ใช่ไหม แต่จริงๆก็คือรวมหลายๆข้อมูลและกันมีงานหลาย research ละกัน จริงๆอยากให้วิเคราะห์เหมือนกับว่า ประเด็นหนึ่งอีกอีกอันนึงเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเป็นการเตือนด้วยเนอะเผื่อว่าพอราคาบิตคอยน์มันขึ้นแรงเนี่ย ไอสิ่งที่เราคิดกันเนี่ยว่ามันจะไปเท่านั้นเท่านี้บางทีเราอาจจะลืมและโลภแล้วต่อรองกับมันจนเราเราเสียโอกาสละกัน เออ ก็เลยมามาย้ำกันอีกทีนึงว่าเฮ้ยน่าจะประมาณเท่าไหร่พอถึงตรงนั้นจริงๆแล้วอ่ะอยากให้ทุกคนอ่ะคอยเตือนกันนะว่าสภาวะนี้ พี่ๆพี่ฮอสภาวะนี้เนี่ยคือตลาดอ่ะมันไฮแล้วนะคนใหม่เข้ามาเยอะแล้วนะน่าจะเป็นจุดพีคแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พวกนี้ต้องช่วยกันเตือนไม่งั้นอ่ะผมทำคอนเทนต์ผมก็อยากกาวไงใช่ไหมเอออ่ะ research แรกก่อนเอางาน research ล่าสุดของ Glassnode ก่อนเอออันนี้เรามาดูวิเคราะห์ราคาบิตคอยน์กันหน่อยว่ามันทำทรงยังไงเนาะอันนี้เส้นสีดำเป็นราคาบิตคอยน์เนาะเริ่มตั้งแต่ช่วงเนี่ยเดือนเมษามานะครับช่วงช่วงที่มันขึ้นราคามาแล้วถ้าพี่เห็นเนี่ยจะรู้เลยว่าเนี่ยสีแดงตรงนี้ฐานดีมากเลยเนี่ยช่วงที่มันขึ้นคือมันลงไปประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน ใช่ป่ะพี่แล้วมันก็เด้งมา แปดหมื่น ต้นๆหลังจาก แปดหมื่น ต้นๆเด้งมาอีกรอบนึงคือ เก้าหมื่น กว่าๆอย่างที่เรารู้กันเนอะว่าราคาต้นทุนของ Short Term Holder ก็อยู่ที่ประมาณเนี่ย เก้าหมื่น กว่าๆนะครับซึ่งอันนี้เขาบอกว่า Bitcoin มากกว่า สี่แสนสองหมื่น เนี่ย Bitcoin เนี่ยมีต้นทุนอยู่ราวๆ เก้าหมื่นสี่พัน แน่นอนว่าส่วนใหญ่ทุกคนกำไรหมดอะพี่ตอนเนี้ยเออแล้วก็ Short Term Holder ก็มีเนี่ยมีต้นทุนประมาณนี้แหละที่เราเคยเปิดให้ดูเมื่อวานนะครับแล้วก็มีการฟอร์มเอ่อ strong เลยนะ support zone เนี่ยก็ก็คงเป็นตรงนี้แหละ strong support zone เออถ้าเกิดมันขึ้นไปไม่ไกลมากแล้วเกิดทับแล้วเกิดย่อมันอาจจะทำฐานแล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะเป็น strong support ไงสมมติสมมตินะขึ้นไปแสนสองซึ่งไม่ไกลเนอะแสนสองแล้วก็ลงมาเนี่ยอาจจะหลุดหนึ่งแสนมาคนตกใจเทขายกันไปแต่ตรงนี้อาจจะเป็น strong support ได้โอเคไหมถ้ามันขึ้นไปไม่ไกลอ่ะโอเคผมว่ามันอาจจะปรับฐานได้แต่ถ้ามันเกิดขึ้นไปไกลแปลว่ามันหายขึ้นไปไกลคืออะไรแบบไกลเลยอะแบบสักเกินแสนห้าแบบไฮเลยอะ อันนั้นอาจจบรอบก็ได้นะ เพราะว่ามันขึ้นมาด้วยแรงคนใหม่ short term holder หน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแล้วกัน อันนี้เป็นการประเมินตามหลักเนาะ แบบอะไรก็ตามอ่ะ เหมือนพี่ผ่านไอ้นี่มาปะ ลาบูบู ไม่รู้ใครเห็นไหม ตอนที่ลิซ่าถือลาบูบูอ่ะ ไอ้ลา ลาบูบูมากะลองเวอร์ชันหนึ่งอ่ะ ไอ้อันนั้นอ่ะ ตอนที่ลิซ่าถืออ่ะ หลังจากผมอ่ะประเมินเลยว่า อีกสักเดือนสองเดือนน่า น่าจะเป็นจุด peak อ่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามัน peak มาแบบนานมากสี่ สาม สี่เดือน ห้าเดือนเหมือนกันนะ คือนานมากเหมือนกัน เออ แล้วก็ไม่ถึงจุดนั้นแหละนะครับ เออ ถ้าใครดูพวกแม่ค้าขายของเนี่ยเหมือนเอาลาบูบูมาแบบเป็นของแถมเลย แล้วคนก็ไปดูไลฟ์คนอยากได้ลาบูบูก็ไปซื้อของแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ย โห peak มากนะครับ นั่นแหละ ถ้าเป็นถึงตรงนั้นจริงๆเนี่ย ก็เราก็อาจจะเอาสภาพคล่องกลับเนาะ ถ้าเรา ถ้าเราสังเกตบรรยากาศอีกทีหนึ่งบวกกับข้อมูล on chain เนาะ อ่ะ อันนี้เอามาให้ดูเฉยๆว่า หลังจากที่ตรงนี้เป็น เป็น strong แล้วใช่ป่ะ แต่ระหว่างทางมันก็หนาแน่นอยู่พี่ มีการสะสมเนี่ย ตอนช่วงต่ำกว่าหนึ่ง หนึ่งแสนเนี่ยมันก็มีแบบเข้มๆอยู่เนี่ย มี มีส้มๆบ้างเหลืองๆบ้างก็เข้มอยู่ แต่เมื่อราคาสูงๆเนี่ยมันก็เริ่มเบาลง ยิ่งโดยเฉพาะจุดสูงเนี่ย เนี่ยประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น พี่เห็นป่ะ บางมากเลย แปลว่าอะไร แปลว่าคนใหม่ยังไม่เข้ามากล้าซื้อเลยนะ ไม่มีใครกล้าซื้อบริเวณนี้บางมากเลย ที่ขึ้นขึ้นก็อาจจะแบบมีแรงซื้อนิดๆหน่อยๆอ่ะ มันเขาเรียกว่ามันเป็น หนึ่งแสนขึ้นที่เงียบที่แบบเงียบกว่า หนึ่งแสน รอบที่แล้วด้วยซ้ำอ่ะ ถ้าใครประเมินสถานการณ์ลองดูนะว่าตรงกันหรือเปล่า ผมรู้สึกว่า หนึ่งแสน ที่ทำ นิวไฮ รอบเนี้ย เงียบกว่ารอบที่แล้วด้วยซ้ำ จากประสบการณ์ที่เราลองไลฟ์มาลองอะไรมาเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งว่ารอบเนี้ยยังเงียบอยู่ เออ ไม่รู้ว่าในอนาคตจะเกิดยังไง จะเรียกคนได้ไหม ถ้าเรียกคนไม่ได้เผลอๆขึ้นไปสักแสนสองอาจจะปรับฐานอีก แล้วก็รอขึ้นไปอีกก็ได้ อันเนี้ยไม่มีใครรู้เนาะ ทีนี้ ความเงียบเนี้ยมันส่งผลยังไงบ้างนะ มาดูกันว่าเขาบอกว่าตัว Bitcoin ที่เทรดเหนือราคา หนึ่งแสนแปดพัน เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ supply เนี่ยคือกำไรหมดแล้ว คือทุกคนกำไรอะพี่คิดดูดิ จุด all time high คือจุดที่ทุกคนใน network ที่มี Bitcoin อยู่อะ ที่ยังไม่ขายขาดทุนไปอะ กำไรทั้ง ทั้ง network อะ การที่มันกำไรทั้ง network แปลว่าทุกคนมันต้องแบบกระดีกระดาแบบ happy เฮ้แบบฉลองอะไรอย่างงี้ถูกไหม เออ แต่ว่ามันก็ดูยังดูเงียบ แล้วก็ถ้าไปดูเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนดู funding rate ด้วย เผื่อใครไม่รู้เนาะ เขาบอกว่า funding rate เนี่ย มันก็ remain mute ก็คือแบบก็ยังเงียบอยู่ คือ funding rate Bitcoin เนี่ยพี่ดูตรงนี้นะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า คือมันเงียบมากพี่ เดี๋ยวผมจะสอนดูอีกทีนึงนะสำหรับใครไม่รู้ แต่ว่าเดี๋ยวอ่านตรงนี้ก่อน มันยังแบบนี้คือเงียบ คือเมื่อไหร่ที่ funding rate เนี่ย มันไม่บวกเยอะๆ หรือมันไม่ติดลบเยอะๆอ่ะ แบบนี้คือเงียบ เออ ก็คือใกล้เคียงศูนย์เนี่ยคือเงียบ แบบนี้เงียบนะครับ แล้วก็เนี่ยเขายังบอกอยู่เลยเนี่ย funding rate ของ Bitcoin คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า พี่ใกล้เคียงศูนย์ แล้วไม่ใช่แค่ Bitcoin ด้วย ทั้ง สิบ ตัวท็อปเนี่ย เขาบอกว่ามันก็ยังแบบ มันยัง มันก็เงียบอะ เดี๋ยวถ้า ถ้าดูอ่ะ Ethereum ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดห้า อย่างเงี้ย เขาบอกว่ามีเพียงแค่ เอ็กซ์ อาร์ พี กับ Doge เนี่ย ที่ยังแบบ เออ ยังดู ดูแบบไม่เงียบไปกว่าตัวอื่น เพราะว่า เอ็กซ์ อาร์ พี คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัว Doge เองก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แต่สำหรับผมเองก็มันก็ไม่ได้ดู ดูไฮมากแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวมาสอนดูอย่างนี้ คือ funding rate เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่นักลงทุนมองบวกมากๆเนี่ย action ของนักลงทุนก็คือไป long ถูกไหมพี่ อ่า action ของนักลงทุนก็จะไป long พอไป long มากๆเข้าอ่ะ funding rate ตรงเนี้ย ดอกเบี้ยตรงเนี้ย มันก็จะเก็บขา long ดอกเบี้ยตรงนี้ก็จะมากขึ้น เมื่อคน long มากๆอ่ะ มันไม่ มันไม่ weight กับน้ำหนัก น้ำสัญญาฝั่ง short น่ะ เขาก็จะไปเก็บดอกเบี้ยฝั่งคนที่ long มากๆ เพื่อให้เขาอ่ะปิดไง เพราะมันมีค่าดอกเบี้ยอยู่ เพื่อให้ปิด long ให้ได้ ก็จะเสียดอกเบี้ย แต่คนก็มองว่าดอกเบี้ยที่จ่ายที่เพิ่มขึ้นน่ะ แต่สุดท้ายอ่ะ เขามองว่าดอกเบี้ยตรงนี้มันไม่เยอะเท่ากับกำไรที่เขามองว่ามันจะบวกต่อไปหรอก อืม แปลว่าสรุปเลยนะ ถ้าดอกเบี้ยมันบวกเยอะๆอ่ะ แปลว่านักลงทุนมั่นใจมาก แต่ตลาดจะเป็นยังไงอีกเรื่องนึงก่อนนะ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงอีกเรื่องนึง เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาให้ดูใน เอ่อ ข้อมูลต่อไปเนี่ย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ funding rate ติดลบ ติดลบมากๆ แปลว่านักลงทุนเนี่ย มองลงเยอะมากๆ คือทุกคนไป short สัญญาซะหมด แล้วฝั่ง long ไม่มีใครกล้า long เลยเนี่ย เขาก็เลยไปเก็บดอกเบี้ยฝั่ง short เพื่อเก็บแพงๆ เพื่อให้เขาปิด ปิด position นี้ ถูกไหมพี่ ซึ่งส่วนใหญ่ดอกเบี้ยติดลบก็จะอยู่ในสภาวะที่เหตุการณ์ภาพ macro มันเลวร้ายมากๆ แล้วเขาก็มองมองลบกัน เออ อ่ะ อันนี้ก็คือเล่าให้ฟัง ทีนี้แต่ว่ามันไม่ มันไม่ได้มองว่าพอนักลงทุนมองลบแล้วมันจะลงนะ แล้วหรือแล้วนักลงทุนมองบวกมากๆ long มากๆ แล้วมันจะบวกตามนะตลาดอ่ะ มันไม่ได้ง่ายดายอย่างนั้นนะพี่ เออ นี่เอาข้อมูลของ CryptoQuant ให้ดูก่อน ตลอดเวลาช่วงที่เป็นขาขึ้นเนี่ย พี่ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ funding rate จะเป็นบวก สีเขียวคือเป็นบวกนะ funding rate สีแดงคือเป็นลบ เห็นไหม เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นช่วงจุดต่ำสุดของ ไซเคิลที่ผ่านมาใช่ป่ะ อยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน กว่าๆใช่ไหม เออ พี่ลองดูดิ ตอนที่นักลงทุนมองลบมากๆอ่ะ ตรงเนี้ย แต่ตอนนั้นก็เป็นจุดต่ำสุดไง พี่นึกออกปะพอนักลงทุนมองลบแบบเฮ้ยแม่งต้องลงอีกแน่เลยตอนที่อ่าตอนที่ราคามันแบบต่ำกว่า สองหมื่น แล้วว่าทุกคนมองไปแบบเหลือหมื่นนึงหมดอะไรเงี้ยคนก็เลยมอง short เห็นปะมันไม่เสมอไปที่แบบว่าพอนักลงทุนมอง short แล้วราคามันจะ short ลงต่อมันมันอาจจะบวกก็ได้ไงเอออย่างตอนเนี้ยถ้าเราไปดูเนี่ยช่วงขาขึ้นน่ะถ้าพี่ดูเนี่ย funding rate ช่วงไหนสูงสุดช่วงนี้ช่วงที่มันขึ้นมาตอน เจ็ดหมื่นสามพัน เนี่ยพี่เห็นป่ะทุกคนมองบวกไม่ใช่ทุกคนคนที่เป็นนักลงทุนเล่นสัญญาฟิวเจอร์เนี่ยมองมองบวกเห็นป่ะช่วงเนี้ยมองบวกที่สุดเลยแต่มาดูช่วงเนี้ยที่มันเงียบเพราะอะไรนะดูนักลงทุนดิไม่มองบวกไหมบวกนะแต่มันบวกกระจึ๋งเดียวอะ funding rate ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า แสดงว่าตลาดมันเงียบมากพี่มันสงบเงียบมากมันไม่เหมือนรอบนี้ไฮรอบนี้ไฮสุดถูกป่ะลองมารอบนี้แต่ new high รอบนี้เงียบเงียบมากนะไม่รู้คนรอบตัวพี่ๆลองสังเกตว่าเขาเขาเริ่มพูดกันหรือยังก็ก็ยังนะก็ยังนี้ขยายใหญ่นิดนึง funding rate คือผมอยากให้พี่ดูเพื่อที่จะไม่ไม่ไปยึดติดเพราะบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดลองเยอะๆตลาดจะขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปมันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปเมื่อคนส่วนใหญ่คิดไปในทางนั้นน่ะบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะยกตัวอย่างเช่นอันนี้ตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเนาะก่อนที่ตลาดมันจะขึ้นปีสองพันยี่สิบเนี่ยเผื่อใครจำไม่ได้นะตรงนี้มันลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเนี่ยมันจะมีตลาดตรงนี้ที่ลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ที่มันหลายๆสีเดี๋ยวอธิบายก่อนมันเขารวมแบบหลายๆมี โอ เค เอ็กซ์ มี เอช ที เอ็กซ์ อันนี้น่าจะหัวบี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เอช ที เอ็กซ์ เนี่ยแล้วก็ Binance Bitmex Bybit อะไรพวกเนี้ยอ่าให้ดูนะครับคือตอนที่มันมันลงตรงนี้ลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคนก็แบบกลัวแล้วไป short เอาเนี่ยเห็นปะคนก็มองลง short ปุ๊บพอ short เสร็จปั๊บตลาดกลับขึ้นเลยเห็นไหมมันไม่เสมอว่าแบบเฮ้ย short แปลว่าเขาต้องลงต่ออะไรเงี้ยไม่ใช่แล้วพี่ดูตอนที่คนแบบโลภมากๆอ่ะมองบวกกันหมดเลยก็คือตลาดปีเวฟปีสองพันยี่สิบเอ็ดตอนต้นปีพี่เห็นปะกระจุกตรงเนี้ยคนที่มองบวกมากๆอ่ะก็คือจบแล้วนะแล้วก็คือทำเขาเรียกว่าอะไรตลาดแบบย่อลงมาลึกเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยแล้วตลาดก็กลับมาอีกแต่กลับมาอีกตรงนี้เนี่ย การเก็งกำไรน้อยลง อาจจะกลัวจากรอบที่แล้วหรือหนีเจ๊งไปหมดแล้วก็ไม่รู้หรือยังไงแบบกลัวน้อยลง แต่การกลัวน้อยลงก็ไม่ใช่แบบว่า เฮ้ย มันยังไม่ขึ้นสุด ถูกว่าบางคนตีว่า เฮ้ย คน long น้อยว่ะ แปลว่าตลาดยังไปต่อ แต่จริงๆแม่งสุดแล้ว เข้าใจไหมพี่ เราไม่สามารถเอา funding rate อะมาประเมินได้เลย ข้อมูล on chain ที่เกี่ยวกับ funding rate ประเมินไม่ได้ ประเมินได้แค่ว่านักลงทุนมองแบบแบบไหน แต่ตลาดอาจจะมองเหมือนนักลงทุนหรือมองจากต่างจากนักลงทุนก็ได้ พี่อย่าเอา funding rate มา มามอง วิเคราะห์ได้แค่ว่านักลงทุนมองแบบไหน เช่น สมมติตรงนี้ที่บอกว่าเงียบอ่ะ เฮ้ย คนยังไม่เข้ามาหรือเปล่า น่าจะยังไม่จบรอบแล้วไปต่อ บอกแบบนี้ไม่ได้ใน funding rate ถูกไหม เพราะว่าไอ้ตรงนี้ก็เงียบเหมือนกัน จบแล้ว ไอ้เงียบแบบเนี้ย ขึ้นไปต่อ ขึ้นไป new high อ่ะ เงียบ แต่มันจบแล้วไง พี่เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมาบอกว่าขึ้น new high แล้วเงียบ น่าจะไปต่อหรือเปล่า บอกไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมจะบอกในวันนี้คือคีย์สำคัญเลยว่า อย่าเอา funding rate มาคิดว่าตลาดจะไปทางไหน funding rate บอกแค่ว่านักลงทุนมองตลาดยังไง ซึ่งนักลงทุนมีทั้งมองถูกและมองผิด โอเคไหม อ่า ทีนี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราพยายามดูจากข้อมูล on chain หลาย ๆ อย่างเนอะ แล้ว และอันนี้เราก็จะพยายามดู เรายังเชื่อเสมอว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ short term holder ยังไม่กำไร peak มาก ๆ อ่ะ มันอาจจะยังไม่ได้อยู่ในจุด peak ถูกไหม เมื่อไหร่ก็ตามที่ short เนี่ย short term holder เพิ่งขาดทุนมาแล้วก็พอราคา Bitcoin ขึ้นอ่ะ short term holder เพิ่งเริ่มได้กำไรนะ ตรงนี้เราอยู่ในจุดที่เพิ่งเริ่มที่เขาเพิ่งเริ่มได้กำไรอ่ะ เราก็ยังรู้สึกว่างั้นตลาดอ่ะ มันก็ยังไม่ใช่จุดที่แบบอยู่บริเวณตรงนี้ไง เราก็ลุ้นว่ามันจะไปต่อ แต่มันอาจจะไม่ได้ตรงแด่วขนาดนี้ เพราะว่าอย่างรอบเนี้ย มันขึ้นไปถึงตรงนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็ถูก sell on fact จากตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ย ตรงเนี้ย ไอ้เทรนตรงนี้ก็เลยย่อลงมา มันอาจจะขึ้นไปแล้วย่อ หรือขึ้นไป sideway แล้วย่อ แล้วไปต่อก็ได้ อันนี้เราไม่รู้ แต่เราเชื่อว่า Short Term Holder เนี่ย ก่อนที่มันจะไปจุด peak อะ Short Term Holder ควรจะต้องกำไรในระดับที่แบบเพิ่ม คือทุกๆครั้งที่กำไรมันขึ้นเนี่ย มันนำมาซึ่งคนที่ที่เก็งกำไรอ่ะจะมั่นใจตัวเอง จะเกิดอีโก้ มั่นใจว่าตัวเองถูก มั่นใจแล้วก็โชว์พอร์ต โชว์กำไร โชว์ว่า เฮ้ย เรารวยขึ้น แบ่งขายซื้อของแบรนด์เนม หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะประสบพบเจอได้อะในสภาวะที่ตลาดอ่ะมันหายแล้วคนร่ำรวยแล้วอีโก้มันก็ตามมา อะไรแบบเนี้ย เราเรายังมองหาอะไรแบบนี้อยู่นะครับ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย เดี๋ยวพอมันถึงแถวจุด mark ที่เรา mark แล้วเดี๋ยวผมจะเอามาแชร์ต่อเรื่อยๆแล้วกัน โอเค อ่ะ วันนี้ วิเคราะห์ราคาในที่นี้ก็คือไม่ได้แบบลงลึกมากว่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่อะนะพี่ ทีนี้สุดท้ายสุดท้ายผมอยากแชร์กราฟแล้วกันให้พี่เห็นหลังจากที่เราเรียนรู้ข้อมูลทุกอย่างมาเนอะ อันนี้ที่เราเคยคำนวณเนอะใครใครไม่ทันก็ลองไปย้อนดูไลฟ์เก่าๆได้คือเราคำนวณว่าเราอยากจะได้ขายแถวโซนนี้ ซึ่งโซนนี้เราตีตั้งแต่แสนสองจนขอบตรงนี้อยู่ที่แสนเจ็ดละกัน เออ แล้วก็เส้นสีเขียวเนี่ย มันตีเป็นเทคนิคอลนิดนึงนะ เรายังรู้สึกว่าถ้ามันขึ้นไปแล้วยังยืนอยู่อยู่เหนือเส้นสีเขียวนี้ได้ เส้นสีเขียวก็คือ top top ของรอบที่แล้วสอง สองครั้งที่แตะ ถ้ายังยืนอยู่ได้ จะทำ sideway นานแค่ไหนจะไปยังไงอ่ะ มันมีโอกาสที่จะไปต่อ แต่ถ้ามันย่อลงมาแบบหลุดตรงเนี้ย อันเนี้ยต้องมาดูทิศทางกันอีกทีหนึ่งว่า เฮ้ย สรุปจะเอาไง เราไม่รู้ว่า เฮ้ย จะจบแล้วหรอ อะไรเงี้ย เรา เราไม่รู้จริงๆ แต่ขอเชียร์ให้มัน sideway ยืนอยู่เหนือ high เดิมที่ประมาณ หนึ่งแสนแบบ เนี่ย high high เดิมจากกราฟ day นะ ก็ประมาณ หนึ่งแสนหกพัน โดยประมาณ ให้ ให้ยืนอยู่เหนือตรงนี้ แล้วไปต่อได้ ส่วนไอ้ตรงนี้คือเป้าที่เป็นเทคนิคอลในระยะที่แบบขึ้นมาแล้วย่อตรงนี้นะ ผมก็ตีให้ว่ามันอยู่ประมาณแสนสามห้าพัน แสนสามห้าพัน ก็คาดว่าเป็นเป้าแรกที่อยู่ในโซน ในโซนที่สมมุติถ้าใครมีพอร์ตนอกเหนือจากพอร์ตออมนะ พอร์ตที่เป็น cycle ละกัน หรือใครจะเล่นเก็งอะไรอันนี้ไม่รู้ แล้วแต่ใครจะเรียก แต่ว่าก็คงเป็นเป้าหนึ่งที่ ที่ ที่น่าสนใจ แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าจะปล่อยแล้วต้องรอถึงเป๊ะ แล้วก็ปล่อยมันก็แล้วแต่กลยุทธ์ของคน มันอาจถึงโซนอาจจะทยอย ดี ซี เอ ขายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ ก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ว่าถ้าผมเริ่มปล่อยช่วงที่เป็นพอร์ต cycle เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาแชร์อีกทีแล้วกัน เออ แต่ผมอยากต่อรองอย่างน้อยๆ อยากปล่อยที่แสนสองเนี่ยขึ้นไง ก็ต้องมาดูอีกทีนึงเนาะ อ่ะ อันนี้ให้ดูประมาณนี้ โอเคไหม เออ ก็หวังว่ามันจะยังไปต่ออยู่เนอะ เราก็ลุ้นอยู่นะครับ ไม่ใช่แค่ Bitcoin หรอก ส่วนตัวผมอยากให้มันแบบลากขึ้นแรงๆเลย เพื่อดึงให้คนน่ะหาย แล้ว อี ที เอช ก็ขึ้นด้วย พอ อี ที เอช ขึ้น เอาท์คอย ขึ้นด้วยอะไรเงี้ย จริงๆอยากให้ cycle อ่ะมัน อยากให้ cycle มัน มันยังดำเนินต่อไป เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าพอถ้า cycle ดำเนินต่อไปอ่ะ มันเป็นโอกาสของเราอยู่นะ สมมุติมันขึ้นไปถึงจุดหนึ่ง ไม่รู้เท่าไหร่ สมมุติแสนห้า แล้วก็ crash ลงมา ถ้า cycle มันดำเนินต่อการ crash ลงมาจากแสนห้า มันอาจจะเหลือแค่เจ็ดหมื่น พี่เข้าใจป่ะ ซึ่งเราก็มีโอกาสไปต่ออีกรอบนึงไง แล้วก็เก็บ อาจจะเหลือ หกหมื่น เจ็ดหมื่น แล้วก็รอขึ้นไปใหม่เป็น สองแสนห้า สามแสน ผมยังอยากให้มันมีรอบอยู่นะ เพราะว่าทุกครั้งที่เกิดรอบมันก็เกิดโอกาส เออ แต่ทุกครั้งที่เกิดรอบเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันจะเหมือนเดิมทุกครั้ง มันไม่ได้ง่ายหรอก มันก็จะแปลกไป มันไม่มีทางที่จะคาดเดาได้หรอกนะครับ แต่เราก็จะพยายามไม่กะเก็งกำไรกับมันมาก เพราะเรามีพอร์ตออมที่แบบถืออยู่เยอะ ไอสิ่งที่เราเข้าไปกะเก็งอ่ะ มันคือ port cycle ทำไปเพื่ออะไร ทำไปเพื่อให้เราอ่ะเรียนรู้เรื่องของบรรยากาศ ให้เรามี skin in the game กับบรรยากาศเฉยๆ เออ เพราะเราจะถือแบบถือออมไม่ต้องสนใจนี่เลยก็ได้ ชีวิตแบบนั้นก็ได้ แล้วแต่เราเลือก แต่สำหรับผมอ่ะ ผมแบ่งมาส่วนหนึ่งพอร์ตมัน มันไม่กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ นิดเดียวอ่ะ เพื่อมี skin in the game เพื่อ เพื่อ เพื่อรอ take ตรงนั้น เออ แล้วมัน แล้วยิ่งผมทำคอนเทนต์ด้วยเนี่ย มันยิ่ง match กับผมใหญ่เลยนะครับ อ่ะ วันนี้แชร์ แชร์เท่านี้แล้วกัน แชร์ประมาณนี้